ครับ เดี๋ยวเราจะเข้า การสั่งของจาก ลาซาด้า นะครับ หรือ Shoppee นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้ามาโหลดในส่วนของ Google Play นะครับ ลาซาด้า นะ เราก็โหลดในส่วนของ ลาซาด้า นะครับ ติดตั้งไปเลยหรือ Shoppee นะครับ แต่ตอนนี้ทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ การสั่งของก็ง่ายเลยนะครับ เข้าไปที่ ลาซาด้า ต้องการอะไรแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของ ฝาครอบพัดลมนะครับเนาะ ฝาครอบ พัดลม ตรงนี้นะครับ พัดลมที่บ้านนะมันแตก เบื้องต้นก่อนที่เราจะสั่งเราก็ดูในส่วนของขนาดว่าเราใช้ กี่นิ้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมใช้ 16 นิ้วนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ราคามันจะลดลงอยู่ที่ 40 บาทนะครับ ซึ่งราคาปกติอยู่ที่ 150 บาทนะ รวมค่าส่ง 29 บาทนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เลือก 2 สีนะ มันก็จะออกสีขาวแล้วก็สี ใสๆหน่อยนะครับ เราจะเอากี่ชิ้นนะครับ เราก็กดเลือกได้นะครับ 2 ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ ตรงนี้เอา 1 ชิ้นนะครับ ก็สั่ง ซื้อเลยนะครับ มันก็จะมีที่อยู่ให้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มไปที่รถเข็นอีก นะครับ เพิ่มไปที่รถเข็นแล้ว สำหรับการตรวจสอบที่เราสั่งซื้อ เนาะ มันก็จะมีในส่วนของตะกร้าเรานะครับ ของที่สั่ง นะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับ อันไหนมันเยอะเกินก็สามารถที่จะลบทิ้งได้นะครับ สำหรับ การตรวจสอบของที่เราสั่งก็มาดูในส่วนของบัญชี เนาะ มันก็จะมี ที่ต้องชำระเงินนะ เตรียมจัดส่งนะครับ ระหว่างขนส่งเนาะ ตรงนี้สั่งเสื้อไปนะครับ 2 ตัวนะครับ ตัวละ 41 บาทนะครับ อยู่ที่ 83 บาทนะครับ 2 ชุดนะ ก็น่าจะได้ของวันนี้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการสั่งของจาก ลาซาด้า นะครับผม
ขาขู่